เรียนท่านคณะกรรมการประเมินวิทยาฐานะทุกท่าน ดิฉันนางสาวฤทัยรัตน์บุตรศรีมาศ ตำแหน่งครู ยังไม่มีวิทยาฐานะ กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม โรงเรียนเมืองแกพิทยาสรรค์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาสุรินทร์ สำหรับในคลิปวิดีโอนี้ ดิฉันขออนุญาตนำเสนอ ปัญหาและแรงบันดาลใจที่เกิดขึ้นในการจัดการเรียนการสอน เพื่อนำไปใช้ในการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ พร้อมทั้งวิดีโอการสอน เพื่อประกอบการขอมีวิทยาฐานะครูชำนาญการ โดยดิฉันขออนุญาตนำเสนอใน หก หัวข้อประเด็นหลักดังต่อไปนี้ หนึ่ง ข้อมูลทั่วไปผู้รับการประเมิน สอง ข้อมูลทั่วไปบริบทสถานศึกษา สาม สภาพปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจ สี่ แนวทางการแก้ไขปัญหา ห้า วิธีการดำเนินการแก้ไขปัญหา และ หก ผลลัพธ์ที่คาดหวังที่เกิดกับผู้เรียน ในส่วนที่หนึ่งนะคะ ผู้รับการประเมินดิฉันเองนางสาวฤทัยรัตน์บุตรศรีมาศ ภูมิลำเนาปัจจุบันอยู่ที่อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิตสาขาสังคมศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ บรรจุแต่งตั้งเข้ารับราชการครู ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่โรงเรียนเมืองแกพิทยาสรรค์ รับผิดชอบการสอนในรายวิชาสังคมศึกษาและประวัติศาสตร์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ปีที่สี่ ปีที่ห้า และปีที่หก ในส่วนที่สอง ข้อมูลทั่วไปและบริบทสถานศึกษา โรงเรียนเมืองแกพิทยาสรรค์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ เป็นโรงเรียนมัธยมประจำตำบลขนาดเล็ก โดยในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง คน ครูและบุคลากรทางการศึกษา สิบเก้า คน ซึ่งนักเรียนส่วนใหญ่ที่มาศึกษาที่โรงเรียนเมืองแกพิทยาสรรค์ มักมีปัญหาครอบครัว เช่น พ่อแม่หย่าร้าง อาศัยอยู่กับตายาย และมีปัญหาความยากจน ซึ่งปัญหาความยากจนเองส่งผลต่อคุณภาพชีวิตของนักเรียน โดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านการศึกษา ในส่วนที่สาม สภาพปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจ เนื่องจากนักเรียนที่มาศึกษาที่โรงเรียนเมืองแกพิทยาสรรค์ มาจากเขตพื้นที่บริการ สี่ โรงเรียน ประกอบไปด้วย โรงเรียนบ้านเมืองแก โรงเรียนบ้านพิงพวย โรงเรียนบ้านหนองคูน้อย และโรงเรียนบ้านหนองยาง ซึ่งเป็นโรงเรียนประถมขนาดเล็กเช่นเดียวกัน นักเรียนที่มีที่มาศึกษาต่อ มีความสามารถที่หลากหลาย มีทั้งความสามารถเก่ง ปานกลาง และความสามารถอ่อน โดยเมื่อพิจารณาจากการทดสอบวัดความรู้ของนักเรียนในรายวิชาสังคมศึกษา ก่อนเรียนพบว่านักเรียนได้คะแนนเฉลี่ยอยู่ที่ แปดจุดศูนย์สี่ ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน สามจุดหนึ่งสอง จากคะแนนเต็ม ยี่สิบ คะแนน และพบว่านักเรียนส่วนใหญ่ไม่กล้าแสดงออก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อครูถามคำถาม หรือให้ทำกิจกรรมในรายบุคคล แต่เมื่อให้นักเรียนได้ลองทำกิจกรรมกลุ่ม พบว่านักเรียนมีความสนใจเพิ่มมากขึ้น ดังนั้นดิฉันผู้ขอรับการประเมิน ซึ่งได้รับมอบหมายให้รับผิดชอบในการสอนวิชาสังคมศึกษา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม จึงได้ศึกษาและหาวิธีการที่ทำให้ผู้เรียนประสบความสำเร็จในการเรียนวิชาสังคมศึกษามากขึ้น โดยผู้ขอรับการประเมินจึงเลือกใช้วิธีการเรียนแบบ Active Learning ร่วมกับการจัดการเรียนรู้แบบร่วมมือ Think Pair Share ซึ่งเน้นกิจกรรมกลุ่มมาใช้สำหรับการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ในส่วนที่สี่ แนวทางการแก้ไขปัญหา เมื่อทราบปัญหาของผู้เรียนแล้ว โดยนักเรียนเรียนด้วยตนเองหรือทำกิจกรรมงานเดี่ยวรายบุคคล ยังไม่ประสบผลสำเร็จเท่าที่ควร จึงได้ใช้วิธีการสอนแบบ Active Learning รวมไปถึงการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบร่วมมือด้วยเทคนิคคู่คิด Think Pair Share โดยจะเลือกบทเรียนที่มีความน่าสนใจ มีโอกาสให้นักเรียนได้ใช้กระบวนการกลุ่ม ให้นักเรียนได้ช่วยเหลือเพื่อนที่อยู่ในกลุ่มปานกลางถึงกลุ่มอ่อน ในส่วนที่ห้า วิธีดำเนินการแก้ไขปัญหา ในการแก้ปัญหาครั้งนี้ วิธีการแก้ปัญหาคือจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning โดยใช้กระบวนการร่วมมือด้วยเทคนิคคู่คิด Think Pair Share สำหรับกิจกรรมการเรียนรู้ เริ่มตั้งแต่วิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล เพื่อคัดกรองนักเรียนที่มีความสามารถระดับใด โดยแบ่งนักเรียนคละกลุ่มความสามารถทั้งเก่ง ปานกลาง และกลุ่มนักเรียนอ่อน จากนั้นผู้สอนได้ออกแบบแผนการจัดการเรียนรู้ โดยเลือกแผนที่ ยี่สิบห้า ในเรื่องของตลาด จุดประสงค์ของการจัดการเรียนรู้แผนเรื่องตลาดก็คือ ให้นักเรียนได้มีความสามารถในการอธิบายความหมาย ความสำคัญ และจำแนกประเภทของตลาดได้ ซึ่งในจะจิตซึ่งในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบความร่วมมือด้วยเทคนิคคู่คิด Think Pair Share ประกอบไปด้วย สาม ขั้นตอนหลักๆ ขั้นตอนที่หนึ่ง กำหนดประเด็นที่ต้องการอภิปราย ขั้น Think โดยเริ่มตั้งแต่ครูแจ้งวัตถุประสงค์และภาระงาน จากนั้นให้นักเรียนสังเกตภาพ โดยใช้คำถามกระตุ้นคิด เพื่อนำเข้าสู่บทเรียนในเรื่องของตลาด ขั้นที่สอง การคิดหาคำตอบและแลกเปลี่ยนความคิด ขั้น Pair โดยจากกลุ่มที่ให้นักเรียนคละความสามารถแบ่งเป็น สี่ กลุ่ม โดยแต่ละกลุ่มศึกษาและสรุปองค์ความรู้แต่ละหัวข้อแตกต่างกันไป ให้แต่ละกลุ่มเลือกผู้นำเสนอประจำกลุ่มหนึ่งคน จากนั้นสมาชิกที่เหลือให้มีการสรุปเพื่อศึกษาองค์ความรู้ของกลุ่มอื่นจนครบทั้ง สี่ กลุ่ม ขั้นที่ สาม การนำเสนอข้อสรุปการแลกเปลี่ยนความคิดหรือขั้นแชร์ ขั้นนี้หลังจากนักเรียนสรุปองค์ความรู้ที่ได้ศึกษาแต่ละกลุ่ม มาแชร์องค์ความรู้ให้กับเพื่อนผู้นำเสนอ จากนั้นครูและนักเรียนร่วมกันสรุปองค์ความรู้เป็นเรื่องของบทเรียนในชั้นเรียน ส่วนที่ หก ผลลัพธ์ที่คาดหวังที่เกิดขึ้นกับผู้เรียน ในด้านปริมาณ นักเรียนร้อยละ แปดสิบ สามารถอธิบายความหมาย ความสำคัญ และสามารถจำแนกประเภทของตลาดได้ ด้านคุณภาพ นักเรียนมีวินัย ใฝ่เรียนรู้ มีความมุ่งมั่นในการทำงาน และมีทักษะการทำงานเป็นกระบวนการกลุ่ม โดยสรุปที่กล่าวมาทั้งหมดข้างต้นนะคะ ผู้เรียนในรายวิชาสังคมศึกษา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ซึ่งจัดการเรียนการสอนด้วยตนเองหรือรายบุคคลไม่ประสบผลสำเร็จเท่าที่ควร ผู้สอนจึงใช้รูปแบบการสอนโดยใช้แบบ Active Learning โดยกระบวนการกลุ่ม เน้นเทคนิคแบบคู่คิด Think Pair Share จัดกิจกรรมการสอนแบบกลุ่ม เพื่อให้นักเรียนคละความสามารถเป็นตัวหลักในการแก้ปัญหาในครั้งนี้ค่ะ